ใบที่ 71 นะครับ ใบที่ 71 นี่เป็น กางร่มหลบฝน มันบ่งบอกถึงความดูแลกันเอาใจใส่กัน การให้ความช่วยเหลือ หรือว่าการให้กำลังใจนะ มีความมุ่งมั่นนะ คนยืนด้านหน้ามีความมุ่งมั่น มีการรอคอยอะไรบางอย่าง อาจจะรอคอยคำตอบอะไรบางอย่าง ผลอะไรบางอย่างนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของคนด้านหลังเนี่ยก็คอยถือร่มกางร่มให้ไม่ว่าฝนจะตกมีปัญหาอุปสรรคแค่ไหนก็อยู่เคียงข้างนะครับ เป็นความรักความหวังดีนะ จะมองว่าเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นนะเมื่อมี ปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยถ้าเกิดว่ามองฝนเนี่ยเป็นปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยก็หมายถึงว่า มักจะหยุดรอสังเกตทบทวนดูปัญหาที่เกิดขึ้นหรือรอจังหวะที่เหมาะสม นะครับแล้วจึงจะเดินต่อไป อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบลมพายุแรงนะยังเดินต่อไปไม่ได้แม้จะกางร่มอยู่ก็ต้องหยุดรอเพื่อให้ลมนั้นผ่านไปก่อนไม่งั้นก็อาจจะเกิด ผลกระทบตามมานะครับมีความสุขุมรอบคอบโอบอ้อมอารี คนที่อยู่ใกล้ชิดมักจะรู้สึกถึงความอบอุ่นและก็ ปลอดภัยนะครับ เมื่อมีคนมากางร่มกันฝนให้ก็เท่ากับว่ามีคนมาคอยช่วยเหลือนะ เมื่อเกิดปัญหาเมื่อมีปัญหาก็แต่ก็แค่ ช่วยทุเลาเบาบางลงนะ อาจจะทำให้เกิดผลกระทบน้อยลงเพราะว่าการกางร่มมันไม่ได้ช่วยกันฝนได้ 100% แค่ทุเลาเบาบาง นะครับ ถ้าอ่านตัวละครในไพ่เนี่ยเป็นคนที่กำลังถือร่มนะ ก็อาจจะมองว่า จะต้องไป คอยช่วยเหลือหรือว่าจะต้องประคับประคองให้คนที่กำลังมีปัญหาเนี่ยหรือให้สามารถมีกำลังกายกำลังใจที่จะรอหรือว่าต่อสู้ปัญหาไปได้นะ จึงจะทำให้เขาเนี่ยสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดี มีคนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะก็ย่อม ต้องดีกว่า การเผชิญปัญหา ตัวคนเดียวแน่นอนนะครับ มันรู้สึกได้ถึงความที่แบบประคับประคองกันแบบไม่ทิ้งกันนะมี อาจจะเป็นเนื้อคู่หุ้นส่วน เจ้านายลูกน้องนะที่ไม่ทิ้งกัน หรือว่าเจ้าของบริษัทไม่ทิ้งลูกน้องมีวิกฤตอะไรที่เข้ามาก็ยังพึ่งพาอาศัยกันอยู่นะต่อสู้ไปด้วยกัน ข้อดีก็คือยังมีการปกป้องคุ้มครองไม่ใช่สถานการณ์ที่เดือดร้อนร้ายแรงอะไรนะเพราะว่าแค่ฝนตก เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปยังมีความผูกพันใกล้ชิดกันมี คุณค่ามีความสัมพันธ์ต่อกันนะระวังเรื่องของน้ำ ปัญหาหลังคารั่วปัญหา รถก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับหม้อน้ำนะครับ การงานนะ การเผชิญปัญหาแล้วก็เผชิญวิกฤตไปด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องเจ้าของธุรกิจเผชิญอุปสรรคไปด้วยกันนะการค้าการขายก็อาจจะไม่ค่อยดีแต่ ธุรกิจกับลูกค้าก็ เจ้าของธุรกิจกับลูกค้าก็ช่วยกันประคับประคองกันไปนะครับ การเงิน <coughs> เงินทองที่เสียไปที่ไหลออกไปในช่วงนี้ก็เป็นการเงินที่อาจจะไม่ดี แต่ก็พอจะประคับประคองไปได้ ไม่ดีมากแต่ก็พอไปได้นะหมุนได้ ความรักในช่วงนี้ถึงจะมีปัญหาก็ ยังมีคนดีๆอยู่ข้างๆนะมีคนคอยประคับประคองก็จะทำให้ความรักของคุณนะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าเกิดว่าเป็นคู่รักกันมีปัญหาเข้ามามีปัญหาเรื่องการเงิน หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ก็ช่วยกันประคับประคองช่วยกัน ดูแลแก้ปัญหาอย่างเงี้ยมันก็ผ่านไปเองนะครับ มันหมายถึงว่าปัญหาที่ ยังมีโอกาสที่จะ หมดปัญหาหรือผ่านพ้นไป ด้วยดีนะครับถ้าเกิดว่ายังช่วยเหลือกันอยู่นะครับ